เออสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการทำกับดักนะครับ
ฉันยังเป็นคนที่รัก เธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล
เอออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะ
อยู่ทุกวัน
เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับหนึ่งบล็อก
ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา
แล้วก็บล็อก ที เอ็น ที นะครับ คันโยกแป้นเหยียบ
ฉัน ยังกาปฏิทิน
redstone ประตูเหล็ก
ทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน
redstone repeater แล้วก็
เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
piston นะครับ แล้วก็บล็อกทราย
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี
เออกับดักที่ผมจะทำ
้ไป
เป็นกับดัก
ถามเธอดู
ปกตินั่นแหละแต่ผมเอามาดัดแปลงเองนะครับ
อยากจะรู้ในความเป็นไป
เออเริ่มเลยนะครับ ขุดสี่บล็อกนะฮะ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
สี่บล็อกสี่ช่อง ขุดออกมาทางด้านข้างสามบล็อก
เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
แล้วขุดตรงที่ออกให้หมดเลยนะครับ
ช่วยบอกให้รู้ที
แล้วขุดตรงนี้ด้วยนะฮะ
ฉันกลัวใครทำให้เธอ เปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้
เออแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ไหม
จากนั้นก็มาคุมกลไกของเรานะฮะ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู
จากนั้น้ก็มาขุดตรงนี้นะครับ
ในความเป็นไป
จะลึกความลึกจะลึกเท่าไหนก็ได้นะครับ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
ตามใจคุณนะครับ
เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือ
โอ้ทะลุตันแล้ว เออผมขอประมาณนี้แล้วกัน นั้นก็ใช้บล็อก ที เอ็น ที นะ วาง ใช้ redstone นะครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะฮะ
ฉันแค่คนเดียว เธอยังรัก
ก็แป้นเหยียบนะฮะ
อยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู
นั้นก็มาคุมนะ เว้นไว้ใส่ประตูด้วยนะฮะ งั้นก็ใส่ประตูเหล็กนะฮะ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
เออ อย่าลืมตรงนี้นะฮะ
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานนี้หรือไม่
แล้วก็ใช้คันโยกนะฮะ
เธอยัง
เออดูนะฮะ
มีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว
เออคนจะไม่คนจะไม่สงสัยกันนะครับนึกว่าคันโยกนี่ไว้เปิดประตูนะฮะ
เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือ
เออ ออกไปไหนไม่ได้นะฮะ
เธอยังดูรูปเราใบ
เออ
เดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
อันหนึ่งนะครับ
ช่วยบอก ให้รู้
เออ วิธีการทำกับดักผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง